เธอนอนอยู่ตรงนั้น กล้องจับไว้ชัดเจน ร่างของเธอยังอยู่บนเตียง แต่พอตอนเช้า ประตูยังล็อกจากด้านใน หน้าต่างไม่มีร่องรอยงัด และเธอก็หายไปจากโลกนี้ เหลือไว้แค่รอยเลือดจางๆบนหมอน กับความเงียบของห้องที่ไม่ควรเงียบขนาดนั้น นี่คือเรื่องจริงของคดีฆาตกรรมนักศึกษาไอดาโฮที่สะเทือนใจไปทั่วอเมริกา เพราะฆาตกรน่าจะอยู่ในบ้านหลังนั้นกับพวกเธอตลอดทั้งคืน บ้านเลขที่ 1122 ถนนคิงโรด เมืองมอสโก รัฐไอดาโฮ ดูเหมือนบ้านพักนักศึกษาธรรมดาหลังหนึ่ง มีทั้งหมด 6 ห้องนอนแบ่งอยู่ 3 ชั้น เด็กมหาวิทยาลัย 5 คนอยู่ร่วมกันในบ้านนี้ และอีกหนึ่งคนมาเยี่ยมในคืนนั้น พวกเขาคือ เมดิสัน เคลี ซานา อีธาน และอีก2คนที่ยังไม่เป็นที่เปิดเผยในคืนนั้น คืนวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 เป็นคืนปาร์ตี้แบบนักศึกษา ทุกคนกลับบ้านประมาณตี 1ถึงตี 2กล้องจากร้านอาหาร โทรศัพท์มือถือ และกล้องวงจรปิดใกล้เคียง บันทึกการเคลื่อนไหวของพวกเขาไว้ได้หมด รวมถึงการเดินเข้าบ้านช่วงตี 3แต่ตั้งแต่นั้นมา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีใครอยู่รอดมาเล่า วันรุ่งขึ้น ช่วงสายของวันอาทิตย์ หนึ่งในเพื่อนที่อยู่ชั้นล่างตื่นก่อน แต่ไม่มีใครข้างบนขยับเลย เธอเล่าว่ามันเงียบจนผิดปกติ ห้องของเมดิสันปิด ห้องของเคลีก็เงียบ เธอเคาะแต่ไม่มีเสียงตอบ เมื่อเปิดประตูห้อง สิ่งที่เจอคือเลือด บนผ้าปูที่นอน บนพื้น และบนมือของเพื่อนสนิท ตำรวจถูกเรียกมาตอน 11 โมงกว่า เมื่อถึงบ้านตำรวจเจอสภาพศพ4 ศพ ในห้อง2 ห้อง บางคนถูกแทงมากกว่า 20 แผล ไม่มีเสียงต่อสู้ ไม่มีเสียงขอความช่วยเหลือ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ และไม่มีพยานเลย สิ่งที่น่ากลัวคือ ตำรวจพบว่าหนึ่งในผู้รอดชีวิตตื่นตอนตีสี่ เธอเล่าว่าเห็นชายคนหนึ่งเดินผ่านหน้าเธอ ใส่หน้ากากปิดครึ่งหน้าเดินผ่านห้องเธอและออกทางประตูหลัง เธอช็อกจนปิดประตูใส่กลอน และนอนนิ่งไม่กล้าขยับ ไม่รู้เลยว่าอีก4คนที่อยู่ในบ้านได้ตายไปแล้ว กล้องวงจรปิดจับได้ว่า เวลาประมาณตี 4:20 น.มีรถสีขาวรุ่นฮันเดเลนเทอร์ขับวนรอบบ้าน หลายรอบ และหายไป นั่นคือเบาะแสแรก ทีมสอบสวนค้นบ้านหลังจากนั้นหลายรอบ สิ่งหนึ่งที่เจอคือปลอกมีดตกอยู่ใกล้ร่างของเหยื่อ บนด้ามจับมี DNA เส้นเดียว ซึ่งไม่ตรงกับใครในบ้าน ตำรวจเก็บ DNA นี้ไว้ และเริ่มค้นหาใครที่ครอบครองรถฮันเดเลนเทอร์รุ่นเดียวกัน ข้อมูลพาไปที่ชื่อหนึ่ง ชายอายุ 28 ปีนักศึกษาปริญญาเอกด้านอาชญาวิทยา ชื่อของเขาคือ ชายคนนี้อยู่ในเมืองภูมิห่างจากจุดเกิดเหตุเพียง 15 นาที เขามีรถตรงรุ่น และมีพฤติกรรมบางอย่างที่แปลก เขาเริ่มเก็บถุงดำใส่ขยะตอนดึก ทิ้งในที่ห่างไกล มีบาดแผลคล้ายของมีคมบนแขน และมีถุงมือยางหลายคู่ในบ้าน ตำรวจเฝ้าติดตามเขานานกว่า1 เดือน และเก็บขยะที่เขาทิ้งไว้ไปตรวจ DNA ตรงกับปลอกมีดในบ้านนักศึกษา คืนวันที่ 30 ธันวาคม เขาถูกจับในบ้านพ่อแม่ของตัวเอง พร้อมถุงขยะ ถุงมือ และโน้ตเกี่ยวกับอารมณ์ของฆาตกร ชายคนนี้มีชื่อว่า ไบรอัน โคเบอร์เกอร์ อายุ 28 ปี เรียนปริญญาเอกด้าน พฤติกรรมอาชญากร ชอบตั้งคำถามกับพฤติกรรมฆาตกร และเคยโพสต์ในเว็บบอร์ดถามว่า คุณรู้สึกอย่างไรตอนที่คุณฆ่าคนเป็นครั้งแรก การจับกุมไบรอันทำให้สังคมตกใจ คนรอบตัวเขาบอกว่าเขาฉลาด สงบ และไม่มีวี่แววเป็นฆาตกรเลย แต่สิ่งที่ตามมาคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ทั้ง DNA โทรศัพท์ที่ปิดสัญญาณเฉพาะช่วงเวลาฆ่า และลักษณะการแทงที่ตรงกับโปรไฟล์ที่เขาเคยศึกษาไว้ ณ ปัจจุบัน ไบรอันยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาคดี แต่ข่าวล่าสุดระบุว่า เขาอาจยอมรับสารภาพ เพื่อแลกกับการไม่ถูกลงโทษประหารชีวิต ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไมเขาถึงเลือกบ้านหลังนั้น ไม่มีหลักฐานว่าเขารู้จักเหยื่อโดยตรง และคำถามยังคงอยู่ อะไรทำให้คนที่ศึกษาเรื่องฆาตกร กลายเป็นฆาตกรเสียเอง แล้วคุณล่ะ ถ้ามีใครเดินผ่านหน้าห้องคุณตอนตีสี่คุณจะกล้าลุกไปดูไหม เพราะบางที คุณอาจจะยังโชคดีที่เขาแค่เดินผ่าน ไม่ใช่เลือกคุณ